ท่านผู้ฟังที่เคารพรักคะเรื่องต่อไปที่เราจะนำมาพูดคุยให้ฟังก็เป็นเรื่องที่เป็นความปลื้มใจเลยนะคะของรัฐบาลกับโครงการจ้างงานกับกรมชลประทานที่มียอดทะลุกว่า สี่หมื่น คนค่ะจากนโยบายของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ต้องการให้เกษตรกรทั่วประเทศมีรายได้ทดแทนจากการว่างเว้นการทำการเกษตรซึ่งเป็นหนึ่งในนโยบายการช่วยเหลือเกษตรกรของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ด้วยการจ้างแรงงานชลประทานในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีแผนจ้างแรงงาน เก้าหมื่นห้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า คนระยะเวลา สิบสอง เดือนค่ะคือตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยล่าสุดข้อมูลจากกรมชลประทานระบุว่าปัจจุบันมีการจ้างแรงงานทั่วประเทศไปแล้ว สี่หมื่นเจ็ดพันสองร้อยสิบหก คน หรือคิดเป็นร้อยละ สี่สิบเก้า โดยจังหวัดที่มีผลการจ้างแรงงานมากที่สุด สาม ลำดับ ได้แก่จังหวัดเชียงใหม่ สามพันสองร้อยแปดสิบ คน จังหวัดอุบลราชธานี สองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า คน และจังหวัดกาญจนบุรี สองพันแปดสิบ คนค่ะ รัฐบาลจึงขอเชิญชวนให้พี่น้องเกษตรกรนะคะและประชาชนทั่วไปเข้าร่วมโครงการเพื่อเป็นการสร้างรายได้เสริมหรือทดแทนจากการสูญเสียรายได้ด้านการเกษตรโดยกรมชลประทานยังคงเดินหน้ารับสมัครจ้างแรงงานอย่างต่อเนื่องและยังมีตำแหน่งว่างก่อนครบตามเป้าหากเกษตรกรหรือประชาชนที่สนใจเข้าร่วมโครงการสามารถติดต่อสอบถามหรือสมัครได้ที่โครงการชลประทานใกล้บ้านหรือทางสายด่วนกรมชลประทาน หนึ่งสี่หกศูนย์ ค่ะ